ค่ะ เอาเลยค่ะอ่ะพี่พีเคค่ะเมื่อวานออกงานเปรี้ยงมากเลยค่ะพี่พีเคหลังจากเราที่ได้รับเป็นบทพิธีกรวันแรก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าดีใจมากๆครับขอบคุณคุณจ๋าและพี่อั๋นด้วยนะครับที่ให้ขึ้นเป็นพิธีกรเมื่อวานเพราะว่าคิดถึงความรู้สึกนี้มากขึ้นไปถึงเวทีปั๊บเราจับเวทีจับหัวใจเราเออนี่แหละ คือสถานที่ของเรา
แต่ก็ไม่จบค่ะพอขึ้นเวทีก็มีดราม่าอีกพอให้สัมภาษณ์ก็มีดราม่าอีกค่ะน้อยใจไหมครับพี่พีเค
<laughs> ว่าอ่า จะบอกว่าชินแล้วครับและจะบอกว่าเอาอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานเลยนะ อ่า ความพลาดในชีวิตของผมเนี่ยอยากให้คนดูของเราอ่ะได้เรียนรู้ได้ adapt ไปด้วยเพื่อให้ ชีวิตคู่ของเขาของเขาดีขึ้น แล้ว อ่า ถ้า organize ไหนบริษัทไหนรู้สึกว่ามีงานที่เหมาะกับผมติดต่อมาได้นะครับพร้อมทำแล้วก็พร้อมทำอย่างเต็มที่เหมือนเดิมเหมือนตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาครับ
แต่เมื่อวานก็มีดราม่าอีกค่ะพี่พี่พีเคบอกว่าอยากให้งานติดต่อมาเพราะพี่ไม่วิ่งเข้าหางานอะไรเงี้ยคุณก็ไปทัวร์ลงอีกพี่พีเค
อ่าเข้าใจเข้าใจไม่แต่แต่นั่นคือนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามาโดยตลอดเราเรา เราไม่เก่งในเรื่องวิ่งเข้าหางาน แต่ว่าเราโชคดีที่งานวิ่งเข้าหาเราอ่าแต่อนาคตเราคงต้องวิ่งเข้าเข้าหางานบ้างแล้วละครับอ่าจะได้จะได้กลับมาทำงานมากยิ่งขึ้นจะได้ จะได้ทำงานที่เรารักมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าไม่ว่างานไหนก็ตามที่ผมมีโอกาสได้จับไมค์แล้วขึ้นเวทีอ่ะ ผมมาทำให้ให้ได้ร้อยยี่สิบ ตลอดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
อย่างพี่พี่เคมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ คนก็ไม่เชื่อว่าเราจะเหลือเงินแค่เจ็ดร้อย
ใช
เมื่อวานมีเงินเจ็ดร้อยจริงๆมีอยู่ในกระเป๋าจะอ่าต้องแยกกันนะ
่
เงินในบัญชีส่วนตัว คือเงินที่เวลาไปอ่านสปอตโฆษณาอันนั้นคือเงินที่ใช้เงินที่ใช้กินใช้ซื้อข้าวซื้ออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่บอกเงินมันไม่เหลือ คือเงินในบริษัทมันไม่เหลือ เข้าใจแยกแยกแยะกันนะไอ้ที่เจ็ดร้อยเมื่อวานมีเจ็ดร้อยในกระเป๋าจริงๆ อ่าไม่ได้ไม่ได้พูดให้เห็นใจหรือไม่ได้พูดให้ให้คนด่าเล่นแต่เมื่อวานมีเจ็ดร้อยจริงๆ อ่า เงินในบัญชีเรา เหลือไม่เยอะอยู่แล้วแต่ตอนนี้เงินในบริษัทมันไม่เหลือเลยก็ก็เดี๋ยวต้องคอยดูกันไปว่าจะต้องทำมันยังไงครับ
มันมันกลายเป็นมีมไปแล้วว่าพี่พีเคเมื่อวานเงินเจ็ดร้อยวันนี้ชาวเน็ตเขาก็ฝากถามอีกวันนี้มีเงินมากี่บาท
วันนี้วันนี้พกมาเท่าไหร่
เออ
อ๋อเมื่อวานพี่อั๋นเพิ่งจ่าย
เอ
วันวันนี้มีตังค์วันนี้มีตังค์
เออ
เมื่อเมื่อวานเมื่อเมื่อวันเมื่อวานพี่พี่อั๋นจ่ายเงินสดผมดีใจมากเลยครับ
มันมันท้อใจไหมพี่เคไหมว่าพี่เคจะพูดอะไรตอนเนี้ยทุกอย่างมันเป็นดราม่าหมดเลย
อ่าจะบอกว่า เข้าใจทุกคนนะเอ่อ เข้าใจคนที่คอมเมนต์เข้าใจคนที่ส่งกำลังใจมาให้ เรารู้ว่าชีวิตตอนนี้ของเรา มันไม่ได้ดีมากแต่ เราแค่รู้สึกว่า ถ้าเราผ่านมันไปได้อะ อนาคตเราจะเป็นคนที่ แข็งแกร่งกว่าเดิมกว่าเดิมอีกจากยี่สิบห้าปีที่ทำงานมา เราเราจะเก่งขึ้นกว่านี้เพียงแต่ว่า บางวัน มันยาก บางวันตื่นมาแล้วคอมเมนต์ถล่มตึ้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 มจนบางวันเราไม่จับโทรศัพท์เรานั่ง เรานั่งดู YouTube นั่งดูทีวีแล้วก็ พยายามไม่คิดอะไร
แต่ไม่ถึงขั้นถอดใจที่จะทำให้พี่เคแบบออกจากวงการ
ไม่ครับไม่ครับเพราะว่า พิธีกรเก่งๆของเรามีเยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าผมหนึ่งในนั้นวันนี้เจอพี่อนบนั่นคืออีกคนที่เก่ง อ่าแบมอีกคนที่เก่งแล้วผมก็รู้สึกหนิงไดจูนสาวิตรีเก่งหมดเลยเรารู้สึกว่า เราก็เป็นหนึ่งในนั้น เพียงแต่แค่ขอโอกาสให้มีโอกาสกลับมาได้ทำงานอีกก็แล้วกัน
พี่พีเคครับเมื่อวานออกงาน ภาพก็ออกไปมีทั้งคุณมีเรียมีทั้งคุณแม่พี่ชายออกไปชาวเน็ตก็งงว่าทำไมต้องขนกันไปทั้งครอบครัว
เขาเขาไม่ได้ขนครับเขา <laughs> เขาจะบอกว่านี่คือทีม support ที่ดีที่สุดผมไม่ได้บอกให้มาเลยนะแต่เขาแต่เขามาเพื่อเพื่อให้กำลังใจ
อ่า เซอร์ไพรส์อ่ะ
ไม่ไม่ได้สบายเขาบอกเดี๋ยววันนี้จะไปดูนะลูก แม่ไม่ได้เห็นลูกขึ้นเวทีนานแล้ว แล้วเขาก็มาแล้วก็แบบอืม มิเรียนมาก็เพราะว่า อ่าเขารู้ว่าเขาเป็นกำลังใจสำคัญ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นเวทีอ่ะไอ้ที่เรา เราฮึกเหิมเราสนุกเราเราอินกับงาน เพราะเราหันไปมองหน้าเขาแล้วมันทำมันจุดประกายให้เรา ให้เราได้มี มีความสุขมีมีมีรู้สึก กับเวทีนี้มากยิ่งขึ้น
แล้วพอเมื่อวานเสร็จงานพี่มิเรียมแล้วก็คุณแม่พี่ชายพูดอะไรกับพี่พีเคบ้างไหม
ดีมากลูก ดีมากแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคือ อ่ากำลังจะจบงานแล้วพี่อั๋นมาหลังเวทีผมก็ถามว่าพี่อั๋น วันนี้โอเคไหม แล้วเขาบอกว่ามีอะไรจะไม่โอเคอ่ะ
พี่เคขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเงินที่พี่เคที่พี่เคบอกมาตลอดไม่มีก็คือมันเป็นแค่เงินในบริษัทที่ไม่มีแต่ในเรื่องรถซุปเปอร์คาร์สินทรัพย์อะไรอื่นๆก็คือยัง
ใช่ครับเงินในบริษัท อ๋อไม่จะบอกว่าผมคือสิ่งที่โชคดีคือ สิ่งเหล่านั้นเราจ่ายหมดแล้วบ้านเราจ่ายหมดแล้วคอนโดเราจ่ายหมดแล้วอ่าเราเรายังถือว่าโชคดีกว่าอีกหลายต่อหลายคนเลยครับถ้าอยู่ใน สถานะเดียวกันแล้วเขายังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยโอ้โหเห็นใจเลยแต่ของผมคือเราเรา ทำงานเก็บเงิน จ่ายทุกอย่างมาจบมาเป็น เกือบสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นเพราะเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นเราไม่ห่วง <laughs> เรา
เพราะเพราะอย่างที่ผ่านมาหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าที่พี่พีเคบอกว่าไม่มีเงินแต่ว่ารถซุปเปอร์คาร์ใดๆอะไรก็คือไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เราแค่ห่วงเรื่องกิน ไม่ไม่มีเงินคือไม่มีเงินส่วนตัว คือคือไม่มีเงินกินอ่าใช้แต่ credit card จนเป็น <laughs> เป็นหนี้เขาหลายแสนเลย แล้วพอเราได้เงินมาก้อนหนึ่งก็จ่ายหนี้หมด เงินมันก็หมดอีก ก็ก็โอเคครับผมผมผมยอมรับทุกคนเลยว่าทำงานเก่ง แต่เก็บเงินไม่เก่ง
อืม
แต่เก็บเงินไม่เก่ง เลยต้องให้คนรอบข้างเป็นคนเป็นคนที่เก็บเงินแทน
แต่ก็มีคนไม่เชื่อนะครับพี่พีเคว่าระดับอย่างตัวพ่ออย่างพี่พีเคจะเหลือเงินแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เงินในบัญชี เงินในบัญชีเหลือเหลือแค่นี้ <laughs> แต่เงินในบริษัท ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือแล้วไม่เหลือ
พี่พีเคขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งที่ต้นหอมอันนี้เท่าที่พี่เคพูดได้นะคะที่เขาออกมาบอกว่าเขาอะเลือกข้างชัดเจน
ไม่เป็นไร
อะไร
ไม่เป็นไรครับ ยังไงต้นหอมก็คือน้องรัก ยังไงต้นหอมก็คือพิธีกรคู่ ไม่ผิดไม่ผิดที่ขนาดคนดูเราตอนเนี้ย บางคนอาจจะน้อยคนที่เลือกข้างผม <laughs> ที่เหลือเทไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ว่านี่คือธรรมชาติของคนไม่ว่าเลยครับ ต้นหอมไม่ว่าจะเลือกฝั่งไหน ผมก็รักเหมือนเดิม ต้นหอมเป็นคนเป็นคนที่น่ารักเขาเขาเขาจะเลือกฝั่งที่เขารู้สึกว่าน่าจะถูก ซึ่งผมไม่ว่าเลยครับ ต้นหอมถ้าดูอยู่รักเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวแอบมีด่านะ แต่เดี๋ยวรักเหมือนเดิม ไม่ไม่ถึงไม่ถึงว่าด่าด่าแหย่เล่นกันนะ
อย่างความสัมพันธ์เพื่อนก็คือยังยังมีให้กันอยู่เสมอรวมทั้งพี่ดาด้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนครับ ได้ทุกคนทุกคนผมยังทำแฉข่าวเช้ากับดาด้าอ่ายังคุยกันได้เหมือนเดิม ไม่ไม่ไม่มีความรู้สึกผิด ไม่มีความรู้สึกแย่อะไรกับใครเลย เพราะเรารู้ว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ย เราทำพลาดเอง แล้วเราก็เข้าใจความพลาดนั้นแล้ว แล้วเราก็สะดุดมาหลายเดือนแล้ว แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาขึ้นเวที เพราะเรารู้ว่าเราก็เป็นหนึ่งในพิธีกรที่ที่ทำได้ค่อนข้างดี ถ้าถ้ามีงานไหนที่รู้สึกว่าเหมาะกับผมก็ติดต่อมาแล้วกัน
สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่พีเคไม่โกรธเพื่อนๆเลยน้องๆเลย
ไม่เลย ไม่ไม่โกรธใครเลยครับ เพราะว่าความผิดอยู่ที่ผม ผมทำเอง ผมเลือกเอง ผมตัดสินใจเร็วเกินไปเอง แล้วก็ทำให้ทำให้อดีตภรรยาเสียใจทำให้เพื่อนๆเสียใจ อันเนี้ยยอมรับผิดเต็มๆ แล้วก็ผมก็อยู่ความผิดกันนั้นมาห้าเดือนแล้ว แล้วก็แล้วก็คิดว่าจะค่อยๆนับศูนย์ใหม่ เริ่มกลับมาทำงานใหม่ ถ้ายังมีโอกาสครับ
พี่พีเคขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เราไปทำบุญแต่ข่าวก็ดันออกไปว่าเราโดนของ <laughs> อะไร
อันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อของผู้ใหญ่ เอาจริงๆตอนไปทำบุญ ตอนที่ไปวัดท่าไม้
ค่ะ
ไม่รู้เลย จะจะเรียกว่าโดนหลอกไปก็ได้ ไปถึงแล้วเราก็แบบโอ้โห อะไรกันเนี่ย มีพญานาคมีเพราะเราไม่เราไม่เคยเข้าวัด มีโต๊ะมีเครื่องอาหารบูชาอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็บอก หลวงพี่อุเทนก็บอกว่าไปนั่งไปนั่งที่ตรงพญานาคแล้วก็ยกมือไหว้ เราก็ ทำไม คือเราไม่รู้เราไม่รู้จริงๆชาวพุทธอย่าเพิ่งว่ากันนะอันนี้ไม่รู้จริงๆเราก็ยกยกมือไหว้เสร็จปั๊บขอบคุณท่านครับ กลับแล้วนะครับ บอกยังยังยังไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็
มีหลายขั้นตอน
เปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมวะ เอาชุดขาวมาให้ แล้วก็แล้วก็ไปนั่ง เราก็ อะไรวะ ในใจ แล้วอยู่ดีก็สาดน้ำโพงโพงโพง เราก็ไม่เข้าใจ แล้วพอพอสาดน้ำจบแล้วบอกขอบคุณครับท่านครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ ยัง มาคุยกับหลวงพี่ก่อน <laughs> เราก็ไปนั่งคุย แล้วเราก็ แต่เราเข้าใจแล้ว อ๋อ นี่คือวิธีทางพุทธที่ เขาทำบุญกันแบบนี้ อืม
เป็นการสะเดาะเคราะห์อะไรแบบเนี้ยครับพี่
ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้ไม่ทราบ อันนี้ขอโทษนะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆ อาทิตย์ที่แล้ว ก็โดนอีกรอบหนึ่ง แล้วก็วันอังคารหน้านี้ ท่านก็บอกว่ามาอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเรา
แล้วทางพี่อูเทนมีการพูดคุยกับพี่พีเคไหมคะแบบทายทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรา อ่าเขาบอกว่ามันเป็นเคราะห์กรรม อีกแป๊บหนึ่งจะหลุดและอีกแป๊บหนึ่งชีวิตจะกลับมาดีมาก ก็เราเราก็รู้สึกว่า เออ มันกำลังใจเนาะ
เออ
ก็ก็ อะไรที่มันดีกว่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว คือณตอนนี้จะบอกว่าขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยที่ที่ยังให้เกียรติสัมภาษณ์กันอยู่ อ่า อะไรก็ตามที่ที่มันดีกว่านี้ในตอนนี้ถือว่าดีมากแล้ว
หลังจากที่ไปทำที่พี่เครู้สึกไหมคะว่ามันมันดีขึ้นอย่างที่เขาพูดเออสบายใจไหมคะ
สบายใจขึ้นอะไรแบบนี้
จริง เออ จริง ๆ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้บอกแม่ด้วยนะ สบายใจขึ้น มัน มันเหมือนกับ มันเหมือนกับโล่ง แล้วเหมือนกับว่าปล่อยวางทุกอย่าง อ้าว ใครอยากด่าแล้ว ด่าเข้ามาเลย มัน มันเหมือนกับมันไหลไปตามน้ำอ่ะ แล้ว แถมโดนพี่ พี่หนุ่ม พี่ชายอ่ะ บังคับให้เปลี่ยนเบอร์ด้วย
เออ
แล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนเบอร์แล้ว เออ แต่พอทำแล้ว
อันนี้
จากคนที่ไม่เชื่อนะ เริ่มเชื่อเหมือนกัน เออ
มีแอบคิดไหมคะว่าโดนของจริง
ขอไม่ตอบได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอ
พี่พีเคอีกหนึ่งเรื่อง
อีกหนึ่งเรื่อง
เรื่องกินหมูกระทะ
หมูกระทะที่เราทิ้งทิ้งผมอะ
เคยกินไหมคะตกลงเคยกินไหมคะหมูกระทะ
คือมีคนไปขุดในจีพี่พีเคอะไรอย่างเงี้ย
เราเราอยากอธิบายตรงนี้ยังไงพี่บิ๊ก
เออ
ค่ะ เมื่อ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ถ่ายรูปเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่พี่ที่พี่เคเคยสัมภาษณ์ว่าตั้งแต่คบกับอดีตภรรยาไม่เคยกินหมูกระทะเลยแต่พอคบกับคุณมิเลีย
เออ
คุณมีเรียนอ่า
นแบบว่า ได้ลองใช้ชีวิตแบบว่ากินอะไรง่ายๆข้างทาง หมูกระทะอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนก็เลยโยงไปว่า
อ๋อเอาจริงๆจำไม่ได้นะแล้วก็แล้วกลับกลับมาจำได้ก็ตอนที่ไปกินกินข้าวกับมิเรียนนี่แหละไปกินหมูกระทะนั่นแหละแต่ตอน
ค่ะ
ตอนนั้นจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆเพราะว่า กับอดีตภรรยาเราเรา เรากินอะไรกันเยอะมากเยอะมากจนจำไม่ได้ครับ
แล้วหมูกระทะอร่อยไหมครับพี่พี
เนี่ยลองถามเจ้าตัวนะนะ
เออ อร่อยไหมครับหมูกระทะ
อ๋อมันเป็นแบบ feel
แล้วทำไมถึงยอมไปกินกับพี่มิเลียพี่มิเลียนะครับวันนั้น
อ๋อเพราะว่าหน้าบ้านเขาที่เชียงใหม่อ่ะมันมีร้านหมูกระทะแล้วมันหอมมากแล้วตอนขับรถผ่านเนี่ยก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ยอยากลองหมูกระทะเขาก็เลยชวนครอบครัวเข้ามาแล้วก็นั่งเรียงกันแล้วก็มาทำหมูกระทะให้กินซึ่ง มันเป็นประสบ กินกับครอบครัวแบบเนี้ยครอบครัวใหญ่ๆอ่ะเป็นจะบอกว่าเป็น เป็นครั้งแรกเลยก็ได้ที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยและได้กินกับครอบครัว อย่างนี้และทุกคนมาแย่งกันมาจัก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 มาแย่งกัน
เห็นเห็นกับวันนั้นมีความสุขไหมคะพี่พีเค
ดีครับดีดีที่มีเขาอยู่ข้างๆดีที่มีมีครอบครัวเขา support เราคือเขาเขารู้ว่าเรากำลังผ่านอะไร แย่ๆแล้วก็หนักหนักที่สุดในชีวิต และแต่ว่าครอบครัวเขาก็ support เราเต็มที่และแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออุ่นใจเนอะนอกจาก มีคุณแม่มีพี่ชายที่อยู่กรุงเทพแล้วมีครอบครัวที่เชียงใหม่ที่ที่คอย support เราอยู่ด้วยครับ
เรียกว่ากำลังใจตอนนี้มันดีขึ้นในทุกๆวัน
ดีดีขึ้นครับดีดีขึ้นในทุกๆวันแล้วพองานเริ่มกลับมาเราเริ่มมีโอกาสได้คว้าไมค์เราเริ่มมีโอกาสได้รันงาน ค่อยค่อยค่อยดีขึ้นแต่ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณ เอไทม์มากเลยนะ เอไทม์ เอไทม์มีเดียของผมที่ทำมายี่สิบห้าปีที่ ไม่ว่าจะดีจะแย่ขนาดไหน ไม่เคยทิ้งกัน
พี่พีเคถือว่าพี่มิเลียมเนี่ยคือของขวัญสุดวิเศษเลยไหมคะเข้ามาในวันที่เราแย่ๆอะไรเงี้ยเป็นคอยให้กำลังใจ
<laughs> จะถือว่า ดีที่สุดครับดีดีดีที่สุดจริงๆเพราะว่า โอ้โห ถ้าไม่มีเขานะ แล้ว แล้วทุกอย่างมันทับถมแบบนี้ แล้วเราพลาดมันในชีวิต พลาดแล้วพลาดอีก แล้วเขาพยายามมาดึงเราอะ ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
ขออนุญาตอีกเรื่อง
พี่เคค่ะตอน ตอนตอนช่วงที่ทางอ่า พี่มิเรียนะคะโดนดราม่าออกมาปกป้องเราแล้วเจอดราม่ากลับไปเราเราได้มีการให้กำลังใจหรือปกป้องยังไงบ้าง
ออกมาปกป้องเราแต่ว่า เขาเองก็
คือต้องบอกว่า มิเรียนเขาเป็นคนเขาเขา เขามีลูกสาวแล้วเขาผ่านการสูญเสียสามีมาแล้วเสียชีวิตไปแล้ว เขาค่อน ถ้าศัพท์บ้านๆเนี่ยคือ หน้าเขาเนี่ยจะด้านกับผมเยอะมาก
อันนี้ชมใช่ไหมคะ
อันนี้ชมอันนี้ชม
ใช่ไหมคะ
หน้าเขาจะด้านมาผม
คือคือเขาเขา เขาสั่งเขา
เขาแกร่งกว่าเขาเรียกแกร่งกว่า
ไม่ไม่พี่พีเคต้องเปลี่ยนคำว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าเรา
เขาแข็งแกร่งกว่า
โอเคเอาสามสี่เขาแข็งแกร่งกว่าผม
เขาสตรองกว่า
เขาแข็งเขาแข็งแกร่งกว่าผมครับผม
กันกันกัน
ผมเป็นคนที่ แป๊บแป๊บหนึ่งผมผมเป็นคนที่ผมเป็นคนที่ที่เซนซิทีฟมากครับและยิ่ง คือถ้าเวลาทำงานแล้วคนรักเราจะ happy มากเลยแต่เวลาคนด่าปั๊บเราเราจะ down กว่าคนอื่นเยอะมาก เขาจะสามารถ รับสิ่งเหล่านี้ได้แล้วแล้วผมก็ต้องขอบคุณที่ที่ที่มีเขาเป็นเหมือนเหมือนกับ กำบังที่ดีในช่วงที่ชีวิตแย่
คือเขาเป็นกำลังใจให้เรามากกว่า
เขาเรียกว่ามีภูมิต้านทานพี่พีเค
มากครับ อะไรนะ
เขาเรียกว่าภูมิ
ภูมิต้านทาน
โอเคสามสี่เขาคือภูมิต้านทานที่ดี
ต้านทาน โอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็ด่ามาเลย
แล้วแต่อยู่อยู่ด้านนี้ก่อน
อ่ะมันเป็นคำจำกัดความของยูไง
อ่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เออ เขาใช้คำผิดมันคือภูมิต้านทาน
ยืนยันก่อนว่าว่าว่าไม่โกรธนะ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
อย่าเขาชื่นชมเราว่าเรา
ขออนุญาตส่งท่านมือถือนะครับผม
เขาชื่อชอบว่าเราแข็งแกร่งมี
แข็งแกร่ง
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ พี่เบียมจ๋า
เคขอฝั่งนี้หน่อยนะคะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ เอากล้องลงก่อนกล้องลงก่อนค่ะหนึ่งสอง
กล้องลงซ้ายด้วยครับ
เสร็จแล้วขออนุญาตทางนี้หน่อยค่ะพี่พีเคค่ะพี่พีเค ทางนี้นะคะ
ขอบคุณด้วยขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับผมหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
ขอกล้องนี้นะคะทั้งคู่
แก้ แก้ให้หน่อยนะ
นะ
ไลฟ์ไปแล้ว
แกเท่ากับ
ไม่เป็นไร
พี่
ไลฟ์ไป
ตัด
แม่ขอกล้อง
แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเขาจะได้แบบ
นี้นะ กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามสองสามโอเคค่ะ
กล้องบาจ้างหน่อยนะคะโอเคนะคะ mini heart หน่อยได้ไหมคะ
ข่าวก็ช็อกเหมือนกันค่ะพ่อ
เอาจริงว่า
เออจุนเวอร์ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตกล้องนี้ทั้งคู่เลยครับขออนุญาต
พี่พีเคเดี่ยวนะ
มันจะเป็นมีมแล้วแหละ